นักวิทยาศาสตร์และนักโบราณคดีประสบความสำเร็จในการสร้างหุ่นจำลองครึ่งตัวของมัมมี่เด็กสาวชาวอินคาในประเทศเปรู หรือที่รู้จักกันดีในชื่อว่าฮัวนิต้า หรือหญิงสาวน้ำแข็งชาวอินคา จนออกมาเป็นหุ่นจำลองครึ่งตัวที่ทำให้เห็นทั้งรายละเอียดโครงหน้า ลักษณะสีตาและสีผิวได้อย่างสมจริง สำหรับมัมมี่ร่างนี้เป็นมัมมี่ของเด็กหญิงชาวอินคาที่เชื่อว่าน่าจะมีอายุขณะเสียชีวิตอยู่ที่ระหว่าง สิบสี่ถึงสิบห้า ปี โดยนักโบราณคดีเชื่อว่าเธอเป็นหนึ่งในร่างที่เสียชีวิตจากการบูชายัญในพิธีกรรมเมื่อกว่า ห้าร้อย ปีก่อน ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการขอพรจากเทพเจ้าให้ปัดเป่าอาณาจักรของชาวอินคาให้พ้นจากภัยพิบัติต่างๆนั่นเองครับโดยทีมนักวิทยาศาสตร์ นักโบราณคดี และผู้เชี่ยวชาญจากประเทศเปรูและโปแลนด์ รวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้าน Facial Reconstruction หรือผู้เชี่ยวชาญศาสตร์การจำลองใบหน้าและกะโหลกศีรษะ ได้ร่วมกันเพื่อศึกษารายละเอียดของมัมมี่และสร้างหุ่นซิลิโคนที่มีความสูงตั้งแต่ช่วงอกไปจนถึงช่วงศีรษะของเด็กสาวคนนี้ขึ้นมาใหม่สำหรับเทคโนโลยีและกระบวนการที่ทีมนักวิทยาศาสตร์ใช้ ประกอบไปด้วยการสแกนร่างกายของมัมมี่แบบ สาม มิติ การวัดกะโหลกศีรษะ การศึกษา ดี เอ็น เอ และลักษณะทางชาติพันธุ์วิทยา เพื่อเป็นแนวทางในการจำลองลักษณะร่างกายให้ใกล้เคียงกับเมื่อครั้งยังมีชีวิตมากที่สุด โดยทีมนักวิทยาศาสตร์ใช้เวลาทำงานไป สี่ร้อย ชั่วโมง ในการสร้างแบบจำลองและใบหน้าของมัมมี่นี้ขึ้นมา ซึ่งทำให้เห็นว่าเธอคนนี้เคยมีโหนกแก้มที่เด่นชัด ดวงตาสีเข้ม ผิวสีน้ำตาล และแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีสันสดใส รวมถึงสวมใส่เครื่องประดับอีกด้วยครับ ซึ่งผลงานที่ออกมาเรียกได้ว่าน่าประทับใจจนทำให้ดอกเตอร์โยฮันไรฮาร์ดนักโบราณคดีชาวสหรัฐ ผู้ค้นพบมัมมี่ร่างนี้ครั้งแรกในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึงกับกล่าวว่าการสร้างรูปปั้นครึ่งตัวนี้ทำให้เธอดูมีชีวิตขึ้นมามากขึ้น โดยดอกเตอร์ไรฮาร์ดและมิเกลซาราเต นักปีนเขาชาวเปรู พบร่างน้ำแข็งของมัมมี่ฮวานิต้าที่ระดับความสูง หกพันสี่ร้อย เมตร ระหว่างการเดินทางไปยังภูเขาไฟอัมปาโตทางตอนใต้ของเปรู ร่างมัมมี่ที่พบสวมเสื้อคลุมสำหรับพิธีการและเครื่องประดับศีรษะ และถูกล้อมรอบด้วยวัตถุเซรามิกรวมถึงชามและตุ๊กตา ซึ่งนักวิทยาศาสตร์มองว่าด้วยเทคโนโลยีปัจจุบัน นอกจากจะช่วยทำให้สามารถจำลองใบหน้าและร่างกายของมัมมี่ในยุคโบราณขึ้นมาใหม่ได้แล้ว ยังช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถทำความเข้าใจชีวิตและวัฒนธรรมโบราณได้ดีขึ้นด้วย ซึ่งอาจจะนำไปสู่การค้นพบความลับของอารยธรรมยุคต่างๆได้มากขึ้นอีกด้วยเช่นกันครับ
ขอบคุณที่รับชม ที เอ็น เอ็น Tech Report นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ